สวัสดีค่ะสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ มีเรื่องใหญ่ๆหลายเรื่องเลยค่ะในครม.ก็ขอเล่าให้ฟังนะคะก็มีในเรื่องของ ปัญหาอุทกภัยภาคใต้นะคะซึ่งถือว่าเป็นวาระเร่งด่วนของรัฐบาลนะคะครม.ก็ได้รับทราบตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอค่ะโดยมีการเพิ่มกรอบเงินทดลองของจังหวัดนะคะจากเดิม20ล้านบาทขยายเพิ่มเป็น50ล้านบาทนะคะในจังหวัดที่ผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประกาศเป็นจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติ6จังหวัดค่ะได้แก่นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสค่ะ นอกจากนี้นะคะครม.ก็ยังได้ เห็นชอบนะคะอนุมัติใช้จ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยในช่วงฤดูฝนปี 2567 เพิ่มเติมนะคะในกรอบของงบประมาณตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขและก็วิธีการจ่ายเงินค่ะที่มีการให้ปรับให้กรณีที่อยู่อาศัยนะคะประจำอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมดินถล่มน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งไม่เกิน7วันนะคะแล้วก็ทรัพย์สินที่ได้รับความเสียหายหรือที่อยู่อาศัยประจำถูกน้ำท่วมขังนะคะติดต่อกันเกินกว่า7วันให้ความช่วยเหลืออัตราเดียวนะคะทุกๆครัวเรือนนะคะครัวเรือนละ 9,000 บาทจากเดิมในพื้นที่57จังหวัดโดยได้เพิ่มเติมอีก16จังหวัดนะคะแล้วก็รวมถึงจังหวัดในภาคใต้ที่ได้รับผลกระทบ ในครั้งนี้ด้วยเป็นจำนวนเงิน 5,000 ล้านบาทจนถึงสิ้นปีพ.ศ. 2567 ค่ะโดยให้กระทรวงมหาดไทยดำเนินการอย่างเร่งด่วนต่อไปค่ะ เรื่องที่2ค่ะในเรื่องของ ปัญหาฝุ่นหมอกควัน PM 2.5 นะคะได้มีการสั่งการนะคะให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะนำโดยท่านรองนายกประเสริฐนะคะร่วมหารือกับทางกระทรวงทรัพยากรกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงการเกษตรกระทรวงมหาดไทยกระทรวงคมนาคมกระทรวงพาณิชย์กระทรวงอุตสาหกรรมสำนักงานตำรวจแห่งชาติเร่งกำหนดมาตรการในการป้องกันมลพิษทางอากาศ ทั้งในส่วนของปัญหาจากการเผาในการเกษตรนะคะควันและไอเสียของรถยนต์และฝุ่นควันจากภาคอุตสาหกรรมเช่นมาตรการไม่รับซื้อผลผลิตทางการเกษตรเช่นอ้อยข้าวโพดในกรณีที่พิสูจน์ได้ว่ามีกระบวนการผลิตที่ใช้การเผาค่ะ ยกตัวอย่างนะคะในจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็จะมีจุดที่เป็นฮอตสปอตนะคะและพื้นที่เผาไหม้ลดลงนะคะจากปี 2566 นะคะคิดเป็น50% ค่ะดังนั้นนะคะแนวโน้มของปี 2568 ก็คิดว่าจะมีแนวโน้มไม่รุนแรงเมื่อเทียบกับปี 2566 นะคะแล้วก็ประกอบกับว่ามีมาตรการที่มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการครอบคลุมเมืองป่าเกษตรหมอกควันข้ามแดนนะคะโดยกระทรวงต่างประเทศมีมาตรการในการแก้ไขปัญหาหมอกควันข้ามแดนภายใต้ยุทธศาสตร์ฟ้าใสนะคะหรือว่าที่เรียกว่า Clear Sky Strategy ค่ะร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วยค่ะแล้วก็ยังมีนวัตกรรมอีกมากมายนะคะที่เราจะสนับสนุนในเรื่องของการดักฝุ่นควันนะคะไม่ให้เกิดควันมากมายค่ะ ในส่วนของกรุงเทพมหานครเองนะคะได้มีการสั่งการค่ะให้ผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะร่วมมือกับทุกภาคส่วนนะคะในการป้องกันปัญหาการเกิด PM 2.5 ค่ะโดยจำนวนที่ตรวจพบนะคะค่า PM 2.5 ที่เกินมาตรฐานเมื่อเทียบกับปี 2566 นะคะก็นับว่ามีการลดลงถึง 20% ด้วยกันค่ะจึงสามารถคาดการณ์ได้ว่าในปีนี้ที่จะเกิดในปัญหาของเรื่องฝุ่นควันขึ้นนะคะก็น่าจะ จัดการได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะมีเรื่องความเห็นของครม.ตามที่กระทรวงเกษตรเสนอนะคะในเรื่องของโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในปี 2567 และ 2568 ค่ะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรนะคะสามารถดำรงชีพได้ ก็คือเพิ่มขึ้นนะคะให้มีรายได้เพิ่มขึ้นโดยกลุ่มเป้าหมาย 4.61 ล้านครัวเรือนนะคะซึ่งรัฐบาลจ่ายเงินสนับสนุนแก่เกษตรกรในอัตราไร่ละ 11,000 บาทนะคะไม่เกินครัวเรือนละ 10 ไร่และครัวเรือนละไม่เกิน 10,000 บาทค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะครม.เห็นชอบนะคะตามที่กระทรวงการคลังเสนอในการขยายระยะเวลาหลักการแนวทางการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มจากสินค้านำเข้าราคาไม่เกิน 1,500 บาทเป็นการชั่วคราวค่ะตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2568 จนถึง 31 ธันวาคม 2568 นะคะเพื่อเป็นการป้องกันสินค้านำเข้าจากต่างประเทศที่ผิดกฎหมายจากแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆและก็จะเป็นการส่งเสริม SME ของไทยด้วยค่ะ